สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า อีเกียนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้เป็นเกม Roblox นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ได้มาเล่นอัด Roblox ให้ดูเพิ่งมาอัด Roblox ให้ทุกคนดูนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งห่างหายจาก Roblox ไปนานมาก โอเค เดี๋ยวขอถือไฟหน่อยนะคะ เราต้องหาบ้านอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีบ้านอยู่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ตอนมืดอีกด้วย เฮ้ย อะไรจะน่าขนลุกขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเราขอเปิดไฟตรงนี้ก่อนละกันค่ะทุกคน เพื่อความสว่างนะ โอ้เราต้องหาบ้านคนอยู่ค่ะนั่นเองทุกคนเราเจอบ้านแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบ้านตรงนั้นกันนะคะ โอ้ มีคนอยู่2คนด้วย <gasps> โอ้ แต่มีอีเกียสิทุกคน แต่มีพนักงานนะสิ เราขึ้นทางไหนได้บ้างอ่ะ เฮ้ย นี่ตัวดำปะ มีทุกคนอีก50วินะ เราจะได้เป็นอิสระละ เราก็จะสร้างทางขึ้นมาอย่างนี้นะ เพราะว่า ว้าย เพราะว่าเราอยากสร้างบ้านที่สูงๆ โอเคทุกคนอิสระใกล้มาถึงแล้ว เอาพวกเก้าอี้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ชึบแล้วก็ปึ๊บ เป็นเหมือนปลากัวออบบี้อะค่ะทุกคน อย่างนี้ อีก12 อีก10วิสุดท้ายเท่านั้นค่ะทุกคน โอเค ว้า เช้าแล้วค่ะ โอ้ my gosh เราต้องหา โอ้สวัสดีอีเกีย เรามาทำอะไรดีคะทุกคน สร้างบ้านเลยละกันนะ โอเค แต่เราต้องหาทำอะไรดีๆก่อน ลงไม้นั่นแหละ อุ๊ย เจอบ้านอีกแล้วค่ะทุกคน บ้านนี้น่าจะเป็นบ้านดีด้วยแฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาบ้านหลังนี้เป็นอยู่ด้วยได้ไหม <laughs> หวังว่าเราจะไม่เป็นภาระเขานะ <laughs> ว้าย ขออยู่ด้วยคนได้ไหมโอ้ ขออยู่ด้วยคนได้ไหมเพื่อน โห เพื่อน ว้าย เขาให้เราอยู่ไหมอะ เขาจะให้เราอยู่ไหมอะทุกคน ทุกคนเราคิดว่า เขาน่าจะอยู่มานานแล้วนะคะทุกคนเขาถึงมีบ้าน <gasps> เขามาทำอะไรน่ะ เขาจะทำอะไรอะทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาทำอะไร แต่ที่รู้ๆขอ ลิฟต์หน่อยนะคะ ว้าว เพื่อนเราขออยู่ด้วยได้ไหม เขาคงไม่ว่าเลยหรอกค่ะ โห ขยันมาก ชื่นชมเลย ว่าขยันมาก โอ้ เดี๋ยวเราช่วยนะเพื่อนเราจะได้ไม่เป็นภาระนะ เราหาของมาช่วยเขาหน่อยแล้วกันนะ หรือไม่ต้องช่วยดีกว่า <laughs> ไม่รู้สิทุกคน อู้ เอ๊ะ ตรงนี้เป็นที่ก่อกองไฟ <laughs> เราทำอะไรดีคะทุกคน แต่ตอนเนี้ยที่รู้ๆคือเราต้อง สร้างบ้านอยู่ก่อน เพราะเหลือแค่30นาที เอ๊ะ 3นาทีอะทุกคน อู้ เราอยู่บ้านเดิมมาแหละทุกคนดีแล้ว ขออยู่ด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะไปหาอาหารมาให้นะเพื่อน โอเคไหม เดี๋ยวขอแลนด์มาร์กก่อนค่ะ แลนด์มาร์กจุดก่อน โอเค แลนด์มาร์กจุดแล้วนะ เดี๋ยวโอเคเพื่อน เดี๋ยวฉันไป หาอาหารให้ ตกใจหมดเลย ทุกคนเราเจอข้าว ข้าวใต้นี้ หยิบมันเลย มีอะไรอีกไหมนะ เอ ไม่มีของ ไม่มีขนมอะไรเลยเหรอ อุ้ยตรงนี้เป็นตรงนี้ทุกคนเป็น แถวยาวเลย อุ้ยพิซซ่า เอาไว้เยอะๆเลยค่ะ ช่วยหาขนมนะเพื่อน แล้วเพราะว่าเราจะได้ไม่ทำตัวเป็นภาระเกิน <laughs> อุ๊ยทุกคนเราจะตัวดำ ต้องการน้ำเปล่า โอ้ไม่มีน้ำเปล่าเลยอะ โอ้เหมือนเจอบ้านเศษๆล้างๆด้วยฮะ โอเคตอนนี้คือเราต้องรีบกลับบ้านก่อน Energy เราจะหมดแล้วค่ะทุกคน ในช่วงนี้ใครใกล้สอบละบ้าง เราคนหนึ่งนะคะที่ใกล้สอบละ สอบเดือน อุ๊ยเจอพิซซ่า สอบประมาณเดือนนี้แหละค่ะทุกคน 23 กรกฎาคม แต่ดีแล้วทุกคนเพราะว่าแบบ จะได้ไม่นั่นเกินไป ไม่นั่นคืออะไรก่อน <laughs> ว้าว เดี๋ยวเราขอกินก่อนนะคะทุกคน โอ้ ดื่มน้ำ โอเค เหลืออีก 30 วิ ทุกคนเหลืออีก 30 วินะ เดี๋ยวเราช่วยเอาของ มาปิดไหม มาเร็วๆเพื่อน ขึ้นมาเร็วๆอีก เขาใจดีมากเลยนะคะทุกคน เขาแบบให้เราอยู่ด้วยอะเราขอนอนตรงนี้ได้ไหมเพื่อน เราขออยู่ได้ด้วยได้ไหมเพื่อน นะนะนะ ว้าย ใจร้ายอ่ะ โอ้ ทุกคนเขาทรยศเรา โอ้ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ ทรยศไม่ดีเลยเนอะทุกคน เฮ้ย คุณเป็นอะไรกับฉันหรือเปล่า ฉันแค่อยากอยู่ด้วยเอง ฉันแค่อยากอยู่ด้วยเองนะเพื่อนนะ ขออยู่ด้วยได้ไหม ขออยู่ด้วยได้ไหม ฮะ คืออะไรอะทุกคน เขาสื่อถึงความว่าอะไร เราบอกว่าขออยู่ด้วยได้ปะ โอ้ทำไมเขาใจร้ายกับเราขนาดเนี้ยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวทำมั่ง โอ้ เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะ อยู่ตรงนี้ก็ได้ บางทีเราก็เสียใจไหมทุกคน แต่ช่างเถอะค่ะ เดี๋ยวเราจะหาบ้านอยู่เองได้ จำไว้ เราไม่แคร์หรอก <laughs> ทำอะไรนะ เฮ้ย ขออยู่ด้วยก็ไม่ได้ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงทำกับเราได้นะ โอ้ย ช่างเถอะค่ะ เขาไม่ให้เราอยู่จริงๆค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ใครเจอคนนี้นะคะ เนี่ย ฝากไปบอกเขาด้วยนะ ฉันไม่ยอมนะจ๊ะ ถ้าคิดว่าฉันยอมก็คิดไปเลยจ้ะ ฉันไม่ยอมนะจ๊ะ ฉันจะปล้นของบ้านเธอออกไปให้หมด เชอะ เชอะเชอะเชอะ ขนน้ำไปด้วย โอเค เราได้ของมาทางชีวิตแล้วค่ะทุกคน <laughs> เราจะหยิบบันไดบ้านเธอไปด้วย <laughs> ถ้าเราอยู่ตรงนี้เขาทำอะไรเราไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> ก็ดีแล้วล่ะ <laughs> เชอะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้านั่นเองนะคะทุกคนเราก็ได้เอาของที่เราหามาได้แล้วก็ปล้นเขานิดๆหน่อยๆคืนมานั่นเอง ซึ่งเราจะ สร้างบ้านเองแล้ว ไม่งอแล้วจ้า ฮึ เธอคิดว่าฉันอยู่ไม่ได้เหรอคะ ฉันอัดไว้หมดละ สิ่งที่เธอทำกับฉันเมื่อกี้ ฉันอัดไว้หมดแล้ว เธอรู้ไหม เธอรู้ไหม คือ น้ำใครเนี่ย ขอได้ไหม เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเล็กๆอยู่นะ ขอไม้หน่อยนะเพื่อน เราจะสร้างบ้านเล็กๆอยู่ ซึ่งมันก็น่าจะเล็กอะ สูงเลย สูงๆเหมือนบ้านเท่านั้นเลย พอเขามาบ้านเราเนี่ยค่ะ เราจะได้ปล่อยเขาลงเหมือนเดิมเลย บ้านซะใหญ่ ช่วยกันสร้างกันสองคนแน่เลยทุกคน คุณทำอะไรอะ สวัสดีค่ะทุกคน เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกัน EP หน้า บายบายค่ะ